อ่าเอาละครับ เราจะมาดู action กันนะครับของเกมนี้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ action แรกนะครับคือ action ซื้อสิ่งปลูกสร้างนะครับนี่ซื้อสิ่งปลูกสร้าง ซื้อชิ้นส่วนของสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยเราจะเอาเงินที่มีนะครับ มาซื้อชิ้นส่วนสิ่งปลูกสร้างนะครับ โดยที่สิ่งปลูกสร้างแต่ละเลเวลก็จะมีราคาต่างกันเลเวลสาม สามเหรียญเลเวลสอง สองเหรียญเลเวลหนึ่ง หนึ่งเหรียญ นะครับ หลังคาก็เหมือนกัน ราคาตามเลเวลครับผม เช่นหลังคาสีเขียวก็สองเหรียญ หลังคา สีน้ำเงินก็สามเหรียญนะครับ อ่า ตัวอย่างนะครับ ผมจะให้สีน้ำเงินนะครับ ซื้อ ตัวบ้านเลเวลสองนะครับ แต่คราวนี้ครับมีโบนัสนิดนึง ถ้าคุณซื้อ ชิ้นส่วนสิ่งก่อสร้าง สีเดียวกัน นะครับ คุณสามารถ นับสองชิ้นนั้นเป็นหนึ่ง action ซึ่งปกติแล้วหนึ่งชิ้นคือหนึ่ง action นะครับ เช่นถ้าผมจะซื้อ สีเขียวกับสีชมพู ผมต้องซื้อสีเขียวก่อนนับเป็นหนึ่ง action แล้วซื้อสีชมพูตามนับเป็นอีกหนึ่ง action จบ turn เลยนะครับ แต่ถ้าผมซื้ออย่างเงี้ย ตัวบ้านสีเขียวกับหลังคาบ้านสีเขียว ผมจะนับเป็นหนึ่ง action แล้วผมก็จะมี action เหลืออีกหนึ่ง action ทำอย่างอื่นต่อ นะครับ อ่ายกตัวอย่างผมซื้อเลยแล้วกันเนาะ อ่ะตัวบ้านใช้เงินสอง เหรียญหลังคาใช้เงินสองเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดสี่เหรียญ สี่เหรียญนะครับ เหรียญที่จ่ายเอาไว้ที่กองกลางนะครับ แล้วก็เอา ตัวบ้านไป และหลังคาไป นะครับ โดยที่เวลาหยิบนะครับ จะหยิบมาวางประกบกันหรือไม่ประกบก็ได้ แต่ ถ้าคุณไม่ประกบแล้วต้องการประกบจะนับเป็นหนึ่ง action เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโบนัสเหมือนกันครับ ถ้าหยิบมาแล้วประกบเลย ก็ยังถือว่าอยู่ใน action นั้นนะครับ อ่า ประกบอย่างนี้ เราก็จะได้ บ้านหนึ่งหลัง นะครับ บ้านหนึ่งหลังทำไมต้องมีบ้านนั้น เดี๋ยวเรามา ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ action ก่อนแล้วกันเนาะ action ซื้อ สิ่งปลูกสร้าง นะครับ